Oh my job เปิดโลกการทำงานที่ฟังแล้วต้องร้องอุทานว่า
Oh my job
โอเอ็มเจ
โอเอ็มเจ พร้อมเคล็ดลับการหางานจากปากนายจ้างตัวจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Oh My Job Podcast นะคะ ตอนนี้อยู่กับกุลตัวแทนจากฝั่ง CareerVisa ผู้เชี่ยวชาญด้านการแนะนำอาชีพให้กับคนทำงานรุ่นใหม่ค่ะ
แล้วก็อยู่กับแป๊บนะคะ จาก JobThai Platform แพลตฟอร์มสำหรับหางานสมัครงานและหาคนออนไลน์ค่ะ
ถ้าพูดถึงธุรกิจที่ค่อนข้างได้รับผลกระทบมากเลยจากสถานการณ์ Covid-19 ที่ผ่านมาธุรกิจด้านอีเวนต์เนี่ยต้องเป็นอันดับต้นๆเลยที่ทุกคนน่าจะนึกถึง
นึกถึงค่ะ
ใช่ เพราะว่าทุกอย่างที่เป็นอีเวนต์ออฟไลน์ตอนนั้นนะถูก freeze ไว้หมดเลยเนาะตอนนั้นจำได้เลยว่าช่วงต้นปีอะคอนเสิร์ตแต่ละอย่างแต่ละที่ถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด
อืม อืม ได้ข่าวว่าจองบัตรไว้เหมือนกัน
เยอะมาก ใช่ จองบัตรไปก็ต้องไปขอ refund เงินคืน
คือตอนนั้นเราก็ต้องมีเรื่องของ social distancing นะคะ ก็คือคนต้องอยู่บ้านล็อกดาวน์กันทั้งประเทศนะคะ
แต่ต้องบอกว่าท่ามกลางวิกฤตเนาะยังมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งค่ะที่เขาเห็นโอกาสทางธุรกิจเนาะจากสิ่งนี้แล้วพวกเขาก็กำลังจะฟื้นตัวกลับมาได้ค่ะนั่นก็คือ ZAAPPARTY นั่นเองเย
นี่
้
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ะ
บาส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็อยากให้พี่บาสเนาะช่วยแนะนำตัวเองให้กับคุณผู้ฟังได้รับรู้กันนิดนึงแล้วก็อาจจะอธิบาย service คร่าวๆของ Zaap ว่าเป็นยังไง
ว่าแซบทำอะไร
ได้ครับ ก็ชื่อบาสนะครับ เทพวรรณ คณินวรพันธ์ครับ เป็น ซี อี โอ ของ Zaap ครับ แต่จริงๆก็ทำทุกอย่างครับ ทำทุกอย่างที่ทำได้ เป็นเซลล์ด้วย เป็นอะไรด้วยครับ ทำได้หมดเลยครับ ปกติพื้นฐานของเอ่อพวกเราเป็น Party Promoter and Event Organizer ครับ ก็คือเกิดมาจากสมัยตอนเรียน ตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยธรรมศาสตร์ปี สาม ก็เช่าผับจัดปาร์ตี้ แล้วอยู่ดีๆก็มีโอกาสมาเรื่อยๆ จนได้มีโอกาสทั้ง Organizer ทั้งจัดงาน ทั้งเล็กใหญ่ๆ ก็ได้ เล็กๆ ก็ได้ ได้หมดเลยครับ แต่ก็จริงๆต้องต้องมีชัดเจนนิดนึงว่างานพวกเราที่เราพวกเราทำเนี่ยก็จะเน้น target วัยรุ่นซะส่วนใหญ่
อืม
ก็เรียกว่างานแต่ละงานของทาง ZAAPPARTY จัดอะไม่มีใครไม่น่ามีใครไม่รู้จักนะ
ใช่มันๆทั้งนั้น
อย่าง เอส ทู โอ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่าจะเคยคุ้นเคยกันอยู่
ใช่ค่ะ ก็แป๊บขอเกริ่นให้พี่บาสฟังก่อนนะคะ คือปกติรายการเราอะค่ะ จะพูดคุยกันถึงเรื่องเทคนิคการหางานสมัครงานหรือว่าเอ่อเทคนิคต่างๆที่จะทำให้เพื่อนๆที่ฟังรายการอยู่อะค่ะ เป็นแคนดิเดตที่โดดเด่นในสายงานนั้นๆนะคะ ก็คือ อี พี นี้ก็คือเหมือนกับว่าเราอยากจะให้พี่บาสเนี่ยมาแชร์เรื่องของทำยังไงถึงจะโดดเด่นเป็นแคนดิเดตที่โดดเด่นในสายงานอีเวนต์นะคะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าประเด็นเหล่านั้นนะคะ แป๊บมีหลายประเด็นเลยค่ะ ที่อยากจะถามพี่บาสเรื่องของผลกระทบจาก Covid-19 นะคะ ในธุรกิจอีเวนต์นะคะ ก็ตั้งแต่ที่ Covid-19 เริ่มระบาดในบ้านเราจนถึงตอนนี้ค่ะ
เริ่มเข้ามาระบาด
พี่บาสแชร์เคสให้ฟังหน่อยค่ะว่าทางแซฟเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ปรับตัวยังไงบ้างคะในช่วงนั้น
ก็อย่างแรกก็ต้องยอมรับในเชิงตัวเลขเนี่ยมันกระทบแน่ๆครับ อย่างทัวร์
ค่ะ
คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยเราก็หายไป เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมเยอะมาก
ก็เยอะมากครับ เยอะมาก เยอะมาก ขนาดแค่สอง
เกินครึ่ง
สอง สอง quarter ใช่ แต่ก็ต้องคือเราเองก็พอเจอตอนนั้นปั๊บเนี่ยในสิ่งที่เราทำแน่นอนมันลด cost เนี่ยทุกคนต้องทำอยู่แล้ว
ทุกบริษัท
ทุกบริษัทต้องทำแต่เราก็เลยมีการปรับทีมค่อนข้างมากเหมือนกัน ที่เราปกติแล้วในทีม Zaap เนี่ยจะทำได้แทบทุกอย่าง แต่ในวันนี้เราเองเนี่ยเราแบ่งทีมออกเป็นสองทีม ทีมหนึ่งผมเรียกว่าทีมระยะสั้น หรือทีมที่ ทำอะไรในช่วงนี้ได้ทำกับทีมที่สองทีมระยะยาวที่เราเองก็มองว่ารอวันที่มันงานใหญ่ๆที่มันจะกลับมาเราก็ต้อง work ตั้งแต่วันนี้ใช่ครับซึ่งไอ้ทีมสองทีมเนี้ยก็สามารถรับงานได้ไม่เหมือนกันงานที่เป็นทีมระยะสั้นเราก็คิดงานเร็วๆทำงานเร็วสร้างงานได้เร็วงานที่เป็นระยะยาวเราต้องดูว่า
อีเวนต์ประจำปี
community เราทำอะไรอยู่งานเพื่อที่ว่าในวันหนึ่งที่มันกลับมาจัดได้เนี่ยงานนั้นก็ยังเดินหน้าต่อได้ไม่ต้องเสียเวลาซึ่งพอเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยมันทำให้เรายังได้งานณปัจจุบันและได้งานอนาคตอันนี้คือสิ่งที่เราปรับนะครับในโครงสร้างองค์กรแล้วก็รวมถึงจริงๆแล้วงานดีกว่าที่ทำให้เราแตกต่างขึ้นเมื่อก่อนเราไม่เคยได้ทำงานต้องดีไซน์พวกงาน food fest หรือเกี่ยวกับท่องเที่ยวงานอาหารงานท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้เราก็ต้องไปทำงานวงงานวิ่งอะไรเงี้ยเราก็เอาตัวเองเนี่ยขยับไปทำงานอื่นที่เราใช้ skill เดิมเนี่ยไปทำงานได้แล้วก็ที่มีการที่เราขยาย target ของผู้ว่าจ้างเราละกันให้สร้างงานเราได้หลากหลายขึ้น
ก็คือจากที่เน้นส่วนใหญ่จะเป็นคอนเสิร์ตนี้ก็คือรับหลากหลายมากขึ้น
คอนเสิร์ตปาร์ตี้ music festival ใช่เมื่อก่อนจะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวนี้นี่หลากหลายไปถึงขั้นแบบงานเกมเราก็ทำอะไรเงี้ยครับก็ไปได้หมดอะครับจริงๆแล้ว
อ่า เรียกว่าได้จับทุกไลฟ์สไตล์ของคน
ใช่ครับก็อะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่คนสนใจเราก็เอามาเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราต้องคิดงานเนี่ย camping ที่เราทำหรืออย่างอะไรก็ตามเนี่ยครับก็มาจากสิ่งที่เราเห็นจากปัจจุบันนี้ว่าอะไรที่มันเป็นเทรนด์อยู่เราก็จะอยู่ตรงนั้นให้ได้
แล้วช่วงที่ผ่านมาตอนช่วงโควิดอะค่ะคือเราต้องทำอีเวนต์เป็นออนไลน์หมดเลยไหมคะหรือว่ายังทำออฟไลน์ได้อยู่อะคะ
คือของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากจากคนอื่นนิดนึงครับคือเรายังเราเชื่อว่าเราทำในสิ่งที่เราถนัดเราว่ายังดีกว่าคือต่อให้เกิดเหตุการณ์นี้มันปีสองปีสามปีหรืออะไรก็ตามอ่ะบาสเป็นคนแบบถ้าไม่ถนัดอะไรอ่ะจะไม่อยากไปทำงานนั้นนะก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ดื้อยังทำออฟไลน์อยู่แต่ไอ้ช่วงที่คนอื่นทำออนไลน์ไม่ใช่เราก็ไม่ทำเราก็ไปลองทำแล้วแต่มันก็ด้วยพฤติกรรมของคนที่เป็นธุรกิจ entertainment อ่ะสุดท้ายแล้วออฟไลน์มันก็ยังดีกว่าก็เลยกลับมาโฟกัสที่ออฟไลน์โดยที่สร้างงานทุกอย่างเนี่ยเป็นแบบ social distancing คือเพื่อนเราเราคิดทุกอย่างบนกติกาของ เอส เอช เอ หมดบนกติกาของการเว้นระยะห่างก่อนเราเอาตัวนั้นตัวตั้งช่วงแรกๆก็เลยเกิดงานที่เป็นงานที่เป็น social distancing ขึ้นไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตุ๊ก festival หรือ social distancing hotel fest อย่างเงี้ยสามงานนี้ก็เกิดจากเราเอาตัว
อ่า Hotel Fest
social distancing ตั้งแล้วเราก็สร้างงานตามข้อกำหนดของการเว้นระยะห่างมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ก็ถือว่าถูกหลักตามกรมอนามัยที่เขา
แน่นอนเขามาตรวจด้วยเขาต้องมาตรวจเราอยู่แล้วเราต้องทำตามให้ให้ได้คะแนนที่ดีเพื่อที่เราจะได้เดินหน้าต่อได้
แต่เห็นผลออกมาก็คือพึงพอใจผ่านเกณฑ์
ได้ได้เกือบเต็มตลอดครับเพราะว่าด้วยข้อกำหนดต่างๆเป็นแบบข้อที่เราเอามาเป็นตัวคิดงานอยู่แล้วอะเราเอาตารางเมตรมาคิดเราอะไรมาคิดเราแบบการเว้นระยะห่างมาตั้งอย่างเงี้ย
ว่าทีมค่อนข้างทำการบ้านค่อนข้างหนักเพื่อที่จะแบบตอบโจทย์กับทุกๆฝ่ายแล้วว่าเพื่อความปลอดภัยมากที่สุดของผู้บริการ
ใช่ครับ
อืม
ของเราด้วย
ใช่เลยครับ
ก็อยากให้พี่บาสเล่าถึงตอนนั้นคิดว่าการทำเป็น virtual event เมื่อกี้พี่พี่บาสบอกว่าเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ถนัดใช่ไหมอยากรู้
อืม
ใช่ครับ
นิดนึงว่าจริงๆ virtual event กับ offline event น่ะมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงในมุมมองพี่บาส
ในมุมมองเราเรามองว่า virtual มันดีคือมันได้เห็นทั่วโลก
อืมคนเข้าถึง
คืองานคนเข้าถึงได้ทั่วโลกศิลปินอาจจะแบบมีแฟนคลับทั่วประเทศทั่วโลกไม่ต้องแบบเดินทางอะไรเงี้ยนี่คือข้อดีแล้วรวมถึงการดีไซน์หลายๆอย่างที่ในชีวิตจริงทำไม่ได้แต่ว่าในโลกออนไลน์ทำได้มันก็มีอีกเยอะมากจะเป็นกราฟิกเออ visual หรือว่าดีไซน์ stage อะไรก็ตาม interact กับคนแต่สิ่งที่มันหายไปมันคือเสน่ห์ของอีเวนต์นะ
อืม
ธุรกิจ base ของอีเวนต์มันคือออฟไลน์ไม่ได้เจอผู้คนไม่ได้เจอกันมันไม่ได้แบบ engagement กันไม่ได้แบบ คือตรงนี้ถ้าหากมันหายไปอะมันเลยทำโจทย์ใหญ่ของผมว่าเฮ้ยผมไม่ถนัดแบบนั้นแต่ผมถนัดแบบนี้อยู่อย่างน้อยคนน้อยลงแต่ว่ามาทำจัดมันได้แล้วคนมาอย่าง Hotel Fest ก็เหลือที่หนึ่งหกร้อยหนึ่งพันคนก็ยังได้นี่นาอะไรเงี้ยที่ผมก็มองว่ามันแค่ลดตรงนี้ลงลดสเกลเราลงมากกว่าจริงๆแล้วข้อดีของอีเวนท์ที่เป็นออฟไลน์ก็ยังมีอยู่ดีแล้วยิ่งตอนนี้คนมันอั้นด้วยคนอยากออกมาเจอออกมาใช้ชีวิตมันเครียดแล้วอะทำงานอยู่ในในออนไลน์ก็เหมือนดูหน้าจอทีวีจอคอมมันก็เหมือนโลกเดิมๆที่เขาเจอทุกวันนะว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมมองส่วนตัวนะฮะมันก็มีคนทำออนไลน์ได้ดีก็มีเหมือนกันแต่เราที่บอกเรา
ค่ะ ความถนัดเราอยู่ตรงนี้
อืมเราเราว่าทุกคนน่ะที่เปลี่ยนตัวเองในช่วงโควิดอ่ะก็อาจจะตกม้าตายตรงนี้ได้หรืออาจจะเจอเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันแต่มันเสี่ยงไปไงเราก็มองว่ามันเสี่ยงไปกว่าที่เราจะแบบไปไปท้าทายนั้นสิ่งที่เราเสียที่สุดไม่ใช่เสียอะไรนะมันเสียเวลาคือเราเสียเวลาตรงนั้นไปเราก็เลยเลือกที่จะทำออฟไลน์ให้ดีที่สุดแล้วเราก็ยังจะเป็นยืนหยัดให้ว่าเฮ้ยถ้ามันทำออฟไลน์ได้อย่างน้อยมันเป็นตัวกระเพื่อมให้กับวงการ
อืม
Event Organizer สักส่วนหนึ่งก็ยังดีคือถ้าเราหนีไปทำออนไลน์เหมือนคนอื่นทั้งหมดแล้วออฟไลน์ใครทำล่ะต้องรอใครเป็นเจ้าแรกอีกอะไรเงี้ยแซฟก็เป็นแบบว่าเป็นเจ้าแรกๆที่ต้องเสี่ยงชีวิต <laughs> ไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ก็ดีครับผลตอบรับออกมาดีครับ
อยากถามถึงสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ค่ะ คือเราสามารถกลับมาจัดอีเวนต์แบบแบบรูปแบบเดิมก่อนหน้าโควิดได้หรือยังคะ
ผมว่าตอนนี้ถ้ารูปแบบเดิมเลยเนี่ยคงยากผมเชื่อว่าไอ้ new normal มันอยู่กับเราไปอีกนานฉะนั้นผมว่าทุกคนก็ปรับหมดนะครับปรับหมดในที่นี้หมายว่าเป็นว่าจะเป็นสเกล
ค่ะ
จัดงานปกติจัดได้เป็นหมื่นอาจจะเหลือหลักพันสเกลจากหลักห้าหมื่นอาจจะเหลือหลักหมื่นต้นๆคือมันมีทุกอย่างมันก็จะโดนเรื่องสเกลก่อนจะโดนเรื่องการ investment ทุกอย่างต้องมีการรับผิดชอบต่อต่อผู้ชมจาก เอส เอช เอ มีหลักการตรวจมีการวัดอุณหภูมิมีไทยชนะมีอะไรเงี้ยคือมันมันมันหลายๆขั้นตอนเนี่ยมันก็เกิดจากว่าทุกอย่างเนี่ยไม่เหมือนเดิมแน่ๆในการสร้างงานฉะนั้นมันคือ new normal ไม่ว่าจะเป็นทำงานไหนก็ตามตอนนี้ event organizer และ event promoter หลายๆคนเริ่มปรับตัวได้แล้วซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ดี
ก็มีทิศทางที่น่าใจชื้นมากยิ่งขึ้นใช่ไหมช่วง
ชื้นขึ้นนะชื้นขึ้นแต่ยังไม่แต่ก็ยังไม่
ชื้นขึ้นเยอะ
แต่ยังไม่วางใจ
ขนาดนั้น ใช่โหไม่ไม่ประมาทดีกว่าตอนนี้ประมาทไม่ได้เลยครับใช่
ไม่รู้ว่าเวฟสองหรือเฟสสองจะมาอีกทีเมื่อไหร่
ใช่เราไม่รู้เลยเลยครับเราไม่รู้อะไรเลยใช่เราต้องสู้ต่อ
ก็ตอนนี้เราได้อัปเดตสถานการณ์เกี่ยวกับวงการอีเวนต์ วงการงานต่างๆคอนเสิร์ตต่างๆ
คอนเสิร์ตอืม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ตอนนี้อยากให้พูดถึงโอกาสการทำงานในสายอีเวนต์บ้างดีกว่า สำหรับคนที่กำลังแบบสนใจการทำงานสายอีเวนต์ ต้องถามพี่บาสว่าช่วงนี้ถือว่ายังมีโอกาสในเรื่องของการทำงานไหม แล้วก็ทางแซฟเองเริ่มกลับมาเปิดรับสมัครพนักงานแล้วหรือยัง
ตอนนี้ถ้าเรื่องโอกาสเรื่องการทำงานผมว่ามันมีอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
อืม
คือผมเองไม่ได้บอกว่าไม่มีโอกาสเลยต่อให้ธุรกิจมันเป็นอะไรก็ตามแต่ว่าในปัจจุบันมันต้องมีการปรับตัวเช่นจากการประจำอาจจะเป็นฟรีแลนซ์เพิ่มขึ้นซะส่วนใหญ่แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าถ้ามันกลับมาปกติสุดท้ายก็ต้องใช้อยู่ดีแต่ว่าวันนี้ในช่วงที่มันแบบไม่ปกติเนี่ยเราคาดหวังอะไรอย่าไปคาดหวังอะไรต่อล่วงหน้าขนาดนั้นเราต้องทำเลยนะวันนี้สมมติว่าคนที่อยากทำงานวงการนี้ผมก็เองต้องเสนอว่าปกติเนี่ยต้องรอโอกาสวันนี้วิ่งวิ่งวิ่งหาโอกาสตัวตัวเองก็ได้เช่นอยากเสนอเข้าไปทำงานนี้ก็ลองติดต่อเข้าไปสลองทำก่อนคือวันนี้มันต้องแบบ
ค่ะ
give before take อ่ะ
อืม
คือทุกคนต้องให้คนอื่นก่อนถึงจะได้แน่ๆผมเชื่อเรื่องนี้เสมอนะณยุคนี้เองผมก็เชื่อว่าที่เรารอดได้ทุกวันนี้เราคิดถึงใครเราคิดถึงผู้ประกอบการตุ๊กๆเราคิดถึงผู้ประกอบการโรงแรมเราคิดถึงคนอื่นก่อนอ่ะมันถึงสร้างงานได้ไงคือถ้าเราคิดถึงแต่ตัวเองก่อนในวันนี้เราเองก็เชื่อว่าหลายๆองค์กรหลายๆทุกอย่างที่อยู่ในปัจจุบันได้ที่ยังรอดอยู่เนี่ยเขาก็ต้องการคนที่ มาเพื่อที่แบบมาช่วยเขาก่อนบัสว่ามันดีกว่าเสมอเช่นสมมติวันนี้คุณอยากทำธุรกิจอีเวนต์สายไหนล่ะคุณอยากทำที่ไหนคุณลองเสนอไปก่อนเลยว่าเฮ้ยผมอยากทำอย่างนี้สิ่งที่ผมได้รับคือผมอยากลองทำก่อนคือลองเปลี่ยนวิธีการเข้าหาสมัครงานอ่ะมันอาจจะแบบช่วยได้อีกส่วนหนึ่งหรือการทำทำงานที่เป็นแบบฟรีแลนซ์มันก็เยอะขึ้นจริงๆอันนี้ต้องยอมรับนะครับแต่ว่าพนักงานประจำไม่ใช่ไม่มีนะผมเชื่อว่าวันนี้เองคนที่เปลี่ยนถ่ายกันอยู่ในวงในวงการอีเวนต์อ่ะมันก็มาจากการในช่วงช่วงนี้แหละที่มันก็คือโอกาสของบริษัทอื่นๆก็จะได้คนดีๆ
อืม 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 อืม
ก็มีและนี่คือโอกาสเหมือนกัน
งั้นขอถามนิดนึงว่าอย่างตำแหน่งใน แซฟ นี่ค่ะอยากเปิดรับตำแหน่งไหนเป็นพิเศษ
หลักๆที่เราอยากได้ก็คือพวกสายครีเอทีฟหรือพวกสาย management แล้วกันผมว่าเรียกเป็นสองสายสุดท้ายงานของพวกเรามันมีอยู่สองสายก็คือสาย creativity กับสาย
อื ม อืม
management ซึ่งจริงๆสองสายมันเป็นที่ต้องการอยู่แล้วอะคือวันนี้ creative มีเยอะเท่าไหร่มันต้องใช้ให้หมดอะเพราะว่ามันคือการคิดงานที่แบบอย่างตอนที่ช่วงโควิดนี่ทีมผมคิด week นึงสิบเจ็ดงานต้องคิดไว้เป็นแบบสต็อกไว้ก่อนเลยรอไว้เลยว่าเฮ้ยมันจะกลับมาได้เมื่อไหร่ไม่ต้องรอมันอะนี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือบางทีคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีงานตอนนี้ก็คิดงานเผื่อล่วงหน้าไว้เผื่ออะไรใครไปเราก็เสนอแทนเขาเลยไม่ใช่แบบว่าทำแค่หน้าที่เราเหมือนเดิมวันนี้โควิดมันคือการที่เราต้องทำมากกว่าเดิมอ่ะมันไม่มีทางทำเหมือนเดิมหรือน้อยน้อยกว่าเดิมได้แน่ๆฉะนั้นผม
คิดเผื่อรอไว้เลย อืม อืม
ค่ะ
ถึงบอกว่าสิ่งที่ผมจะบอกคือทุกคนในโลกตอนนี้ทำมากกว่าเดิมออกจากบ้านวันนี้ต้องใส่หน้ากากต้องหามันทำอะไรมากกว่าเดิมอ่ะฉะนั้นผมเองก็มองว่าวันนี้ถ้าเราเราเราอยากทำงานสายไหนก็ตามไม่ต้องแค่อีเวนต์อ่ะเราต้องทำล่วงหน้าแล้วเวลาวันนึงที่โอกาสมันมาหาคุณหรือคุณไปหาโอกาสเจอพอดีมันจะพอดีแล้วที่คุณได้ใช้ทุกคนต้องการ
คิดแผนเผื่อ
solution หมดวันนี้ทุกคนรู้ปัญหาเดียวกันหมดแต่ทุกคนชอบคนที่มาพูดเรื่องให้โอกาสมากกว่าช่วยยังไงบ้างสมมติคนเดินมาหาครีเอทีฟผมมารอคิดมารอผมบีบงานอะกับคนครีเอทีฟมาให้เราอะ
อืม
เราจะชอบแบบไหนอะ
อืม
เสนอเลย
เราอาจจะชอบเนี่ยให้เห็นภาพมากขึ้นว่าเราอาจจะชอบคนแบบพี่ผมไม่เห็นผมเห็นพี่นะผมเห็นพี่ปั๊บอยากทำแบบนี้กับพี่คิดอย่างนี้เหมือนเราวันนี้เราท่านเหมือนกันนะเราไปหาโอกาสอย่างนี้จากบริษัทอื่นๆเพื่อให้ collaboration กันมันถึงเร็วไงครับมันเราก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ถ้าสิ่งตรงนี้ที่เรามองเรามองว่าควรจะคิดล่วงหน้า
อืมคิดเผื่อเขาไว้
ค่ะ
ในสายงานที่เราจะทำไว้เลย
เลย
เหมือนกับว่าเราอย่ามัวแต่รอโอกาสแต่ว่าเราต้องเตรียมพร้อมแล้วก็วิ่งหาโอกาส
ตอนนี้มันรอไม่ได้เนาะ
อืม
ใช่ทุกคนต้อง proactive ตัวเองขึ้นมามากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
งี้แป๊บถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะพี่บาสมีเทคนิคหรือว่าอะไรที่เวลาเขาจะสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานกันนะคะคือเขาต้องมีโปรไฟล์แบบไหนหรือว่าทำแบบไหนเขาถึงจะดูว้าวโดดเด่นในสายตาของคนทำงานอีเวนต์นะคะ
ดูโดดเด่นอืม
สิ่งที่ผมมองผมจะมองหาคนที่อัปเดตตลอดเวลาคือคำว่าอัปเดตตลอดเวลาในที่นี่มันคือการรวมถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลาด้วยนะการอัปเดตตลอดเวลามันบอกให้เห็นว่าคนคนนั้นเขาสนใจโลกที่มันพัฒนาปัจจุบันมันสำคัญมากๆกับธุรกิจอีเวนต์คืออีเวนต์มันแข่งขันกันสูงมากคุณทำอีเวนต์เหมือนเดิมอะวันนี้เราไม่สามารถทำงานได้แล้วผมทำอะไรก็ตามในวันนี้ผมต้องทำอะไรใหม่ๆฉะนั้นสิ่งเดียวที่
อืม
skill สำคัญที่สุดของคนอีเวนต์และจริงๆผมว่าทุกงานอะคือต้องเป็นแบบเทรนด์นะคืออย่าเรียกว่าต้องเทรนด์ก็ได้เรียกว่าเป็นคนที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันนะซึ่งในตรงนี้มันมันมีอยู่ในเด็กรุ่นใหม่ซะส่วนใหญ่แต่ผมก็เชื่อว่าจริงๆผู้ใหญ่เองก็ทำได้ซึ่งมันดีตรงไหนมันดีตรงที่ว่าอย่างอาร์อย่างตุ๊กๆ fest มันก็มาจากเราเห็น dive in ที่ต่างประเทศเราเอามาประยุกต์ใช้เป็นตุกๆแค่นั้นเองหรือ
อืม
hotel fest เราก็เห็นจากคลิปที่ที่อิตาลีร้องเพลงกันอยู่ตรงระเบียง
ตามระเบียง
ตามระเบียงแล้วก็มาประยุกต์ใช้เป็นผู้ชมอยู่ตรงระเบียงคือผมว่าทุกอย่างมันเกิดจากการที่เราเห็นในโลกออนไลน์มาใช้ประโยชน์ใช่สังเกตฉะนั้นคนที่อัปเดตตัวเองตลอดเวลามันจะมี
การสังเกต
skill ตรงนี้อยู่แล้วเราคุยเราก็รู้อะคนที่เราพูดเรื่องนี้แล้วเขาก็พูดเรื่องนี้กับเราได้อะก็ไอ้ skill การทำงานผมมาทีหลังเนี่ยนะไอ้เรื่องนั้นใครก็สอนได้อะอย่างที่บอกไงวันนี้เราต้องการอะไรที่มันมากกว่าเดิมอะคือสิ่งตรงนี้ต่างหากที่เป็นสิ่งเราควรชวนพูดคุยกันเฮ้ยชอบอะไรเห็นอันนี้ไหมอ่ะทำตัวนี้เห็นอันนี้หรือยังอย่างเงี้ยเมื่อกี้ข้างล่างเนี่ยมีเด็กมันมาทำงานร่วมกับเราเนี่ยโอ้โหเขาไปไกลกว่าเราแล้วอะเขาเอาเทรนด์มาทำงานได้เขาเอาอะไรเงี้ยไปเอาเกม Among Us มาเป็นหนึ่งในตัวละครเอาไปเอาคือสิ่งนั้นน่ะมันคือสิ่งที่ต้องการแล้วเราก็เห็นจริงๆว่าเฮ้ยมันมีตรงนี้อยู่ถ้าถาม skill คนที่อยากทำงานกับพวกเราเองหรือทำงานกับบริษัทไหนก็ตามว่าเชื่อว่า skill เนี้ยคือการที่คุณจะสามารถเอาความรู้ประสบการณ์ของคุณที่คุณเห็นนะไปให้กับคนอื่นที่จ้างคุณได้ผมเชื่ออย่างนั้น
ค่ะแต่กำลังจะถามเลยค่ะว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือคนที่จะเข้ามาอยู่ในวงการสายอีเวนต์ได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีประสบการณ์ด้านอีเวนต์หรือว่าจบสายไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ผมว่าไม่จำเป็นนะผมเชื่อว่าวันนี้อีเวนต์มันคือถ้าในการ functional มันคือมันคือ pattern แต่ถ้าสิ่งที่มันตอนนี้อีเวนต์ทุกคนไม่เหมือนกันคือ creative กับการรับมือปัญหาซึ่งสองอันนี้มันเกิดจากการที่สมมติว่าที่ skill ที่บัสบอกคือวันนี้มันอัปเดตตลอดเวลาบัสก็เชื่อว่าเขาพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาเหมือนกันวันที่เขาเจอปัญหาเขาเชื่อว่าคนแบบ type เนี่ยน่าจะสามารถกล้าจะเปลี่ยนแปลงก็คือรับมือกับปัญหานั้นได้ดีแต่ถ้าสมมติไม่มี skill นี้ล่ะเป็นคนแบบ follow the team follow the trend อย่างเงี้ยตามเทรนด์แบบเออก็คือใครอะไรก็ไปก็อาจจะไม่รู้เรื่องหรือเป็นยึดติดแบบเดิมๆฉันต้องเป็นอย่างนี้ฉันทำอย่างนี้ถูกอย่างเงี้ยฉันเคยตั้งแต่สมัยมีคนสอนฉันมาแบบนี้แบบเนี้ยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าในมุมของเราน่าจะสนใจหรือแบบอยากให้แบบสนใจด้านนี้มากกว่า
ประสบการณ์ไม่เกี่ยวเนาะหรือว่าสายไหนก็เปิดรับ
อืม คือต้องต้องเหมือนมี mindset ที่แบบว่าพร้อมที่จะเปิดรับ
ผมว่า อ่าผมว่าอย่างนี้ประสบการณ์ในที่นี่ของผมหมายว่าผมว่าน่าจะรู้เรื่องรอบตัวผมว่า skill เนี้ยสำคัญสุดถ้าผมแปลเป็นแบบง่ายๆเลยนะคุณจะมีรู้เรื่องรอบตัวตัวเองเยอะขึ้นโดยผ่านจากออนไลน์นี่แหละเชื่อผมรู้ทุกเรื่องอะครับคืออัลกอริทึมมันชัดเจนอยู่แล้วคุณ save เรื่องนี้เดี๋ยวมันก็จะเอาเรื่องนี้มาให้ใกล้ๆคุณอยู่ดีอะ
อืม feed ป้อนข้อมูลคุณอยู่ตลอดเวลา
ถูกไหมมันบังคับเอ ไอ มันบังคับเราอยู่แล้วอะคือตรงเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าใช้มันเป็นประโยชน์แทนอะผม save อะไรผม save เป็นอัลบั้มอ่ะเรื่องอัลบั้มนี้ชอบไอเดียเขาครีเอทีฟอัลบั้มนี้ผมชอบการอ่ะเกี่ยวกับ surf อัลบั้มนี้ camping อัลบั้มคือให้มันรู้ว่าเทรนด์คนอื่นทำอะไรแล้วมันก็เลยเป็นที่มาที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าใครเป็นคนที่ชอบแบบรู้เรื่องรอบตัวเยอะอาจจะได้เปรียบประสบ
สายโซเชียลนะคะก็
สายโซเชียลใช้ประโยชน์ครับผมว่าสายโซเชียลนะใช้ประโยชน์นี่คือแบบโอ้โหสบายเลยครับ
<laughs> ถ้าใช้ในทางที่ดีนี่คือรุ่งมาก
ต่อยอดมันครับเดี๋ยวอย่าแค่อย่าแค่เสพสื่อเอาสื่อมาต่อยอดมันหมดเลยเอาคอนเทนต์มาต่อยอดเพราะว่าน่าจะดีกว่า
เพราะโลกทุกวันนี้มันต้องการการต่อยอด
ใช่ครับคนส่วนใหญ่ก็จะอ่านแล้วจบไงดูแล้วจบทุกคนก็ดูคลิปเหมือนผมอะแต่ผมไม่จบไงผมต้องสร้างรายได้
ใช่ค่ะ
<laughs> ผมก็ต้องต่อยอดผมก็ต้องหาวิธีที่ให้บริษัทมันมีรายได้ผมก็ต้องเอาสิ่งที่ผมเรียนรู้ในออนไลน์มาต่อยอดหมดเลย
ก็เท่าที่ฟังก็ค่อนข้างได้เทคนิคอะไรบางอย่างแล้วเนาะ
ใช่
อืมทีนี้อยากให้พี่บาสลองแชร์เคสน้องที่มาสัมภาษณ์งานหรือสมัครอาจจะเป็นน้องที่ทำงานอยู่ตอนนี้ได้รู้สึกมีเคสไหนที่รู้สึกประทับใจมากแบบเขาดูสัมภาษณ์แล้วเตรียมตัวมาดีมากดูโดดเด่นมาก
จริงต้องแชร์ว่านี่วันนี้อยู่พอดีได้เข้าประชุมพอดีได้เข้าประชุมตอนนี้เข้ามา present คือเรามีกำลังนักหาทีมนักจัดปาร์ตี้รุ่นใหม่ มาเป็นหนึ่งในทีมเราคือวัยเรียนอยู่อย่างเงี้ยครับผมเซอร์ไพรส์หลายๆบริษัทหลายๆหลายๆทีมนะอย่างที่บอกเมื่อกี้คือน้องเขาจับจุดแบบเอาจุดที่เป็นปัจจุบันอะที่เป็นอะไรที่เป็นเทรนด์มาเล่นได้เยอะมากที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้อย่างเอาเกม Among Us มาเล่นเป็นตัวละครที่เราไม่ยังเรายังไม่เล่นด้วยซ้ำอะแต่เรารู้ว่านี่คือเทรนด์อะมันทำเป็นงานอีเวนต์ได้มาเสนอเราได้อย่างเงี้ยที่เราพูดคือไอ้
อืม อืม
operation ใครก็ทำได้ organizer ทุกคนมันทำได้หมด event event operation อะใช่ไหมหน้างานมันก็ manage ได้หมดแต่ว่าไอ้ตรงนี้ต่างหากที่จะสร้างงานอะไรที่ที่อยากให้ให้คนได้รู้ได้งานว่างานใหม่ๆมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้เราสนใจแล้วเราก็ลองคุยกับน้องๆเด็กรุ่นใหม่เขาโปรโมทเนี้ย <laughs> เขาก็ใช้วิธีโปรโมทเหมือน AirDrop อย่างเงี้ยมาเสนอเราเนี้ยเฮ้ยเออมันทำได้ด้วยเว้ยเราแค่รู้บางอย่างบางอย่างมันใช้ได้ใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เรารู้ว่าเด็กเด็กกลุ่มนี้เป็นคนคิดอะไรแบบเนี้ยทั้งที่เราเคยเห็นแค่แบบว่าในในออนเขาในออนไลน์เขามาใช้จริงอะไรบ้างมองว่านี่ต่างหากคือคนที่ที่เอาสิ่งที่มันรอบตัวมาประยุกต์ใช้ผมว่า skill เนี่ยถ้าจะมีประโยชน์ต่อคนในยุคนี้
ค่ะ ทีนี้แป๊บอยากถามถึงที่แซบบ้างค่ะ คือปกติเวลาที่เราจัดอีเวนต์ใช่ไหมคะ ก็จะมีแต่อีเวนต์แบบใหญ่ๆอลังการมากเลย อยากรู้นิดนึงค่ะว่าทีมเนี่ยมีประมาณกี่คนแล้วดูแลพนักงานยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เราลดคนไปเยอะเหมือนกันครับลดไปเกือบครึ่งเหลือประมาณสามสิบสี่สิบคนประมาณนั้นแต่ว่าเรามีซอฟต์เรามีสองบริษัทเรามี
อืม อืม
Zaap on Sale มี ZAAPPARTY เนาะแต่การดูแลพนักงานจริงๆแล้วต้องยอมรับว่าพนักงานช่วยเหลือเราเยอะมากมันก็มีช่วงที่ cash flow เราเหนื่อยมันก็ไม่เหมือนกันพนักงานทุกคนก็พร้อมที่จะสู้ไปกับเราแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะแซฟมีข้อดีข้อหนึ่งคือเราพยายามจะหา second job ผมพยายามจะทำอย่างนี้เสมอตลอดเวลาที่ได้มีโอกาสใครถนัดอะไรอยากเปิดบริษัทไหมอยากทำอะไรเราพยายามจะทำอย่างนั้นเพื่อให้เขาได้มีโอกาสในอนาคตไม่ใช่แค่รับเงินเดือนเราด้วยนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นเราเคยจัดงานแล้วน้องเนาะเดี๋ยวสมมติว่าเราจัดงานหมอลำเงี้ยอ่ะเราก็ต้องเอายามหน้าออฟฟิศมาเป็น head project จากยามอ่ะใช่ครับทุกวันนี้ก็เป็น
อืม
head project ไปแล้วไม่ต้องเป็นยามแล้ว
แชร์หน่อยได้ไหมคะทำไมถึงอยู่ดีๆไป
ก็เราได้งานหมอลำมาเราก็อยากทำงานหมอลำเราไม่ได้ฟังเพลงหมอลำก็คือเขาพอดีพอเราไปถามเขาเขาตอบได้หมดเลย
คนที่น่าจะฟังก็คือ อื
คือนี่คือสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ที่สุดว่าเราเราก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะมีอย่างอื่นที่ที่เราเห็นโอกาสปั๊บแล้วเราก็จับ
ม
match ให้ได้เลยอันนี้คือสิ่งที่แซฟเองพยายามทำซึ่งมันก็อาจจะแตกต่างจากบริษัทอื่นหน่อยนะแต่ว่าคนเราน้อยไงเราเลยมาทำอย่างนี้ได้ใครทำอะไรใครอยากออกร้านอาหารก็มาออกบูธงานเราเราก็ให้ benefit ตรงนี้แทนทดแทนที่ที่มันหายไป
เหมือนเราคิดแผนที่จะรองรับความเสี่ยงกับพนักงานเราด้วย
ผมเพิ่มโอกาสหารายได้ดีกว่าผมว่าเพิ่มช่องทางการหารายได้ให้ให้ทุกคนเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่
คือที่นี่ไม่ปิดกั้นนะถ้าใครมี second job
โอ้ไม่เลยครับผมผมชอบเสมอจริงๆการรับงานของเราแซฟทีมเราจะถามสองประโยคเสมอหนึ่งคุณสมัครงานเนี่ยอยากทำตำแหน่งอะไรใช่ไหมสมมติอยากทำครีเอทีฟเงินเดือนเท่านี้แต่ผมบอกมันมีคำถามที่สองเสมอคือคุณอยากทำอะไรมันชัดเจนมากว่ามันจะได้เห็นว่า passion ของเขาแต่ละคนนะอยากทำอะไรอันแรกมันคือ work by duty อะใครก็ทำได้แต่เราอะอยากมีแบบ work by passion ด้วยคือเราอยากให้คนนะได้ทำงานตาม passion ที่ตัวเองรักและแน่นอนไอ้งานแรกมันก็จะดีตามกันซึ่งตรงนี้ผมทีมงานของทุกคนจะได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบเสมออยากทำอะไรอย่างเงี้ยเราสนับสนุนเสมอบางคนเดินมาบอกอยากทำงานเกมล่ะไปทำงานเกมบางคนบอกว่าอยู่ Zaap on Sale อยากทำมาดูแล เอ อาร์ คือ artist ดูแลศิลปินก็ได้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าบางคนถึงขั้นย้ายแบบว่าเฮ้ยดู เอ อาร์ ชอบขอย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมได้หมดคือมันคือโอกาสที่เราเห็นว่าอย่างบาสเองบาสก็มองว่าเออถ้าไม่เห็นโอกาสมันจะไม่สนุกอ่ะคือมันจะไม่สนุกมันทำงานแค่แบบเอ้ยทำงานเอาเงินเดือนอ่ะคือบาสมองว่าตรงนี้คือเรื่องสำคัญของแซฟที่แซฟให้ความสำคัญมากๆว่าคนทำงานถ้าทำงานให้ by duty อย่างเดียวมันก็จะ ทำงานเอาพอผ่านแต่ถ้าสมมติมีแบบ work by passion ด้วยไอ้กำลังใจที่สนุกไอ้นั่นมันจะทำงานให้งานแรกมันดีด้วยเหมือนกัน
เท่ากับว่าคนที่นี่ไม่ได้ทำงานหน้าเดียวแน่นอน ก็คือได้เรียนรู้งานหลากหลายแน่นอนสำหรับใครที่อาจจะชอบงานที่แบบมี
ใช่แน่นอนโอมไม่มีทางเลยครับ
movement เยอะๆ มีการเปลี่ยนผ่านได้เรียนรู้
ใช่ครับ
skill หลากหลาย
การได้ปรับตลอดเวลา คือใครอยู่
อ่ะ
Zaap จะได้ทำปรับตัวเองตลอดเวลา ซึ่งอันนี้คือเราก็เหมาะกับคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ผมว่ามันด้วย target ของเราด้วยแหละครับ ที่เราจำเป็นต้องรับคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงาน เพราะว่ามัน target ที่เราต้องการคือคนรุ่นใหม่ ฉะนั้นเราก็เลยต้องจำมีความจำเป็นที่ต้องเอาคนรุ่นใหม่เปลี่ยนถ่ายเข้ามาทำงานด้วย
พูดถึงเรื่องของไอเดียของการจัดอีเวนต์ของ Zaap มากที่ที่นี่แบบโดดเด่นและแตกต่างกับเอ่อ
ค่ะ ใช่
event organizer เจ้าอื่นๆเนาะเช่นแบบ
อืม
hotel fest ตุกตุก
ครับ
fest อะไรอย่างเงี้ยค่ะ social distancing ค่อนข้างฉีกแนวไปเลย อยากทราบว่าตรงนี้มีวิธีการคิดยังไงให้ได้โปรเจกต์ที่มันค่อนข้างครีเอทีฟมากๆ
จริงๆผมเพิ่งเจอ tool หนึ่งตอนที่ตอนที่โควิดนี่แหละแล้วแบบเครียดมากไม่รู้คิดยังไงดีไปเจอแบบเฮ้ยแล้วเราจัดวางความคิดตัวเองยังไงดีเริ่มจากอะไรดีก็จริงมันมีบทสรุปมาเป็นประมาณแบบหลักการ สาม C ผมว่าผมเป็นคนแบบง่ายๆอ่ะ สาม C ง่ายๆเลยในการสร้างงานเราในยุคนี้คือ C ที่หนึ่งคือ creativity แต่ creativity เราเมื่อก่อนจะคิดอะไรใหม่ๆชอบแบบอะไรใหม่ๆที่ใครไม่เคยทำเราเปลี่ยนใหม่ creativity ยุคโควิดคือต้องเอา creativity ที่เคยทำแล้วต่างกันนะเราจะคิดทุกอย่างจากสิ่งที่คนทำแล้วทั่วโลกมาประยุกต์อย่างเช่น dine in อย่างเช่น camping อย่างเช่นอะไรก็ตามที่พูดปั๊บคนรู้เราเอา reference มาปั๊บรู้ไหมมันเป็นอย่างนั้นถ้าเราพูดแบบไปพูดโดยที่มันไม่มี reference ผมถามว่ากระทรวงไหนจะให้คุณจัด
อืม
ตำรวจจะให้คุณจัดเหรอถ้าผมบอกว่าพี่นี่ทั่วโลกก็ทำกันแล้วมัน safe มากพอผมพูดประโยคนั้นปั๊บผมมีโอกาสได้จัด C ที่หนึ่งเลยสำคัญเรื่องนี้ creativity C ที่สอง collaboration ถามว่าเราต้องทำอะไรเหมือนเดิมไม่ได้อยู่แล้วเราทำ Hotel Fest เกิดจากอะไรเกิดจากวันแรกเฮ้ยเราไม่มีเงินจ้างศิลปินทำไงดีอะเราไป collab กับค่าย Music Move พี่ๆก็อยากทำพอดีอ่ะเราได้มาแล้วสองสองทำได้เลยติดต่อโรงแรมไม่มีใครให้จัดเลยเหนื่อยมากเสียเวลามากก็เลยไปเจอเฮ้ยอ๋อน้องๆทำเพจ Sneak Out ไปขอลอง present น้องๆเผื่อน้องๆอยากทำด้วยน้องเอาด้วยกลายเป็น collaboration เกินเกิดว่าเขาก็ไปอยู่กับโรงแรม
เพราะว่าเขาเหมือนกับว่า
ภายในแป๊บเดียวได้เลย
เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่สายท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วใช่นี่ไงเราบอกว่า
อืม
C ที่สองก็สำคัญที่สุดก็คือ collaboration มี C ที่หนึ่งแล้วไม่พอมี C ที่สองและสุดท้ายก็คือ C ที่สามคือ customer insight คือเราต้องรู้ว่า customer ในยุคเนี้ยอยากทำอะไรเราต้อง support เขาให้ได้อย่างเนี้ยอย่างแคมป์เองอย่างเซิร์ฟเองอย่างอะไรทุกอย่างมีแต่คนเริ่มจากฉะนั้นผมว่าไอเหตุการณ์ที่ผมสร้างอีเวนต์ได้พวกเราสร้างอีเวนต์ได้ก็มันมาจากประมาณนี้แหละมันเป็น สาม C ง่ายๆที่พอทุกงานมานำมันก็ต้องใช้ตรงนี้อยู่ดีงานนี้ collab กับใครดีงานนี้คิดยังไงมีคนทำแล้วหรือยังเอามาทำให้มันแตกต่าง
เรียกได้ว่าเป็นการจับเทรนด์จับไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ แล้วก็หา conversation คือตอนนี้เราเราอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วเราต้องจอย
ไม่ได้แล้ว
อืม
กับปาร์ตี้อื่น
ผมว่าผมผมว่าใช้คำนี้ได้ไหมอ่ะคืออยู่คนเดียวได้แหละแต่ก็เสี่ยง
อืม
เหมือนอยู่หลายคนมีหลาย
ดี
อุ่นใจกว่า
ขามั่นคง
กว่า
นะ
มั่นคงกว่าค่ะทีนี้อยากรู้เรื่องสวัสดิการบ้างค่ะชื่อก็คือแซบก็เหมือนกับแบบแซบอะไรเงี้ยมีอะไรสวัสดิการอะไรแซบแซบบ้างคะ
ครับ จริงๆเราเราเราเน้นการดูงานส่วนใหญ่เมื่อก่อนนะเราชอบพาทีมไปเที่ยวทูโรแลนด์เนี่ยไปดูงานทูโรแลนด์ไปดูงานเมืองนอกไปดูงานแบบเนี้ยคือเราเราว่าสวัสดิการของเราเราเน้นเรื่อง
อืม
experience ของคนเรามุ่งไปตรงที่เขาได้เรียนรู้จริงไปดูจากงานจริงๆงานระดับโลกจริงๆพาเวลามีอะไรผมว่าที่นี่เราดูแลกันเหมือนพี่น้องอะแต่ว่าทำงานก็คือทำงานจริงๆจริงจังๆนะแต่ว่าการดูแลกันเราแบบเออมีเราไปเที่ยวไหนก็ตามอะไรก็ตามเรา feeling นั้นมากกว่าแต่ว่าเราไม่ใช่บริษัทใหญ่ที่แบบเฮ้ยยังเป็นแบบ benefit ให้ได้เยอะได้เรายังเป็นแค่แบบเริ่มเริ่มเองอะฉะนั้นเราก็ยังแบบยังไม่สามารถที่จะให้เงินได้เยอะขนาดคนอื่นที่แบบโบนัสปีหลายปีแต่ที่บอกสวัสดิการสำคัญที่สุดที่เราว่าทุกครั้งที่คุณอยากจะทำธุรกิจตัวเองอะไรก็ตาม เราจะช่วยอันนี้คือต่างหากคือสวัสดิการที่มันแบบว่ามันยั่งยืนกว่าแล้วมันก็มันเหมาะ
มีค่ามากกว่าเงิน
มันเหมาะกับเรามันมีค่ามากกว่าเงินแล้วเขาก็ทำให้เขาหาเงินได้ว่านี่สำคัญที่สุด
แล้วก็น่าจะตรงกับกลุ่มที่พี่บาสเลือกเข้ามาอยู่แล้วด้วยก็คือเหมือนกับว่าต้องชอบเรียนรู้อะไรตลอดเวลาอยู่แล้วแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่
ตรงกับกลุ่มคนรุ่นใหม่
ก็มี passion อะไร
คนรุ่นใหม่เขาอยากมีอะไรของตัวเองอยู่แล้วครับไม่อยากเป็นลูกจ้างใครเราก็เข้าใจใช่ครับผม
ใช่ แล้วก็อยากลอง
งั้นเรามาพูดถึงเรื่องของคนทำงานสายอีเวนต์เนาะ ลักษณะอุตสาหกรรมอีเวนต์เนี่ยค่อนข้างมีความพิเศษเฉพาะตัว อยากรู้นิดนึงว่าถ้าคนที่จะทำงานได้ดีในสายงานนี้ค่ะ เขาต้องมี character หรือเขาต้องมีไลฟ์สไตล์ยังไงที่ทำให้งานทำงานนี้ได้รุ่งขึ้น
ผมว่า character lifestyle ถ้าตอบแบบตรงๆเลยว่าคงยากแต่ว่าจริงๆแล้วอะเทคนิคที่ผมมองคนตลอดอะผมว่าอย่างที่บอกคือถ้าคนที่หนึ่งอย่างแรกต้องพูดต้องพูดเรื่องเดิมไว้ก่อนนะคือเรื่องที่ถ้าใครแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อัปเดตตัวเองตลอดเวลาจะได้เปรียบคนอื่นข้อสองก็คือจริงๆผมว่าหลักการที่เราการที่เราจะทำงานกับคู่คนได้อะก็คือ skill การใช้ชีวิตกับคนอื่นข้อนี้สำคัญเหมือนกัน
ค่ะ
People skill
people skill คือการที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเพราะว่างานอีเวนต์มันไม่ใช่งานที่อยู่หน้าคอมคุณต้องทำงานกับคนเพื่อนร่วมงานฉะนั้นอย่างเช่น humble สำคัญมากๆนะพฤติกรรมของเราอย่างบาสเนี่ยบาสเป็นคนแบบอ่อนคือบาสบาสสอนตัวเองตลอดว่าต้องเป็นคนแบบอ่อนน้อมถ่อมตนมันจะทำให้ทุกคนเอ็นดูเราอะถ้าเราปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้ได้อะเขาไปไหนก็ไปคนรักสิ่งที่มันดีที่สุดคือมันต้องทำให้เขาเห็นไงสมมติบาสมานั่งพูดพูดพูดอย่างเงี้ยว่าให้บาสเป็นคนอย่างนี้แบบแต่สุดท้ายบาสไม่ได้ทำอย่างนั้นนะก็เหมือนสิ่งที่บาสจะบอกก็คือ skill ทุกคนก็จะไม่ได้เรียนรู้จากบาสไปแต่ถ้าวันนี้บริษัทไหนเจ้าของเป็นยังไงมันเป็นอย่างนั้นนะสมมติอย่างเราเรามองว่า
อืม
skill ที่น้องๆหรือ skill ที่คนอยากจะมาทำงานสายอีเวนต์จะเป็นอย่างที่หนึ่งก็ควรจะมีเรื่องเนี่ยการเรียนรู้ตลอดเวลาเรื่องที่สองควรจะมีพฤติกรรมที่เป็นอย่างเราทำตัวเองเป็น humble น้ำครึ่งแก้วเวลาคุยกับใครเราก็จะเติมเขามาอีกครึ่งหนึ่งว่าวิธีนี้น่าจะเป็นสอบถ้าเป็น people skill ที่ดีที่สุดที่ฝึกกันได้ตอนนี้ที่ไม่ต้องแบบอ่านหนังสืออะใช่แต่คนส่วนใหญ่บางทีเขาถ้าแบบไม่ผิดนะไม่ผิดนะที่เชื่อตัวเองก่อนเชื่อตัวเองก่อนเสมอไม่ผิดนะแต่ว่าเราต้องคิดกลับกันในมุมผู้ฟังหรือการทำงานร่วมกันเนี่ยคนส่วนใหญ่ชอบชอบว่าเอ้ยถ้าคนส่วนใหญ่จะชอบคือชอบคนแชร์กันชอบฟังเราก่อนเมื่อก่อนเราเป็นคนแบบนั้นเหมือนกันเมื่อก่อนเราเป็นคนแบบว่าทุบโต๊ะให้ทุกคนต้องฟังเรานะแต่นี้หลังๆเราเปลี่ยนตัวเองเป็นคนฟังก่อนเราฟังปั๊บเรานั่งคิดทบทวนเราค่อยๆเราค่อยคอมเมนต์กลับไปอะไรซึ่งตรงนี้เราว่า skill พวกนี้มันมันไม่มันไม่จำเป็นต้องแค่อีเวนต์อะคือเรา
ค่ะ
อืม
ว่าทุกๆอาชีพอะ
ควรต้องมีแหละ
มันควรต้องมีอ่ะมันคือมันคือที่ยุคนี้มันไม่ใช่บอกว่าคุณต้องทำแบบ
คือมันสำคัญกับทุกคน
skill คอมพิวเตอร์เก่งต้องมันไม่ใช่เลยเว้ยอันนั้นมันคือเฉพาะทางมากๆอ่ะแต่คนส่วนใหญ่จะทำงานได้ไงคนคนเก่งเนี่ยคนเก่งคอมมากๆคนเก่ง
อืม
tech มากๆเป็น developer ที่เก่งมากแต่สุดท้ายคุณไม่มี people skill เลยอ่ะ
พูดกับคุณลูกค้าไม่รู้เรื่อง
ใคร ขายงานลูกค้าไม่รักพูดแบบอย่างเงี้ยมันใครจะ
แค่แค่อาจจะ present กันในทีมอาจจะไม่รู้เรื่องด้วยเลยด้วยซ้ำ
ไม่รอดบางทีอาจจะไม่รอดแล้วด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยใครแล้วแล้วคุณจะทำงานกับใครได้อะบอกว่าถ้าเป็นผมมุมมองผมนะในการที่ผมเจอน้องๆเยอะมาเยอะมากสิ่งแรกที่จะแบบจะพยายามแนะนำเลยละกันก็คือเรื่องนี้คือการที่ให้คุณอยู่กับในพื้นที่กับคนอื่นได้ดีที่สุดซึ่งตรงนี้มันสอนกันได้ยากแต่ก็ต้องทำให้เขาดูใช่
ก็ลองศึกษาพฤติกรรมคนในองค์กรดูนะว่าเขาทำยังไงมี role model อะไรที่แบบเราพอจะทำตามเขาได้หรือเปล่าก็
ใช่ครับ
อย่างที่บอกต้องเจอกันคนละครึ่งทางนะไม่ใช่ว่าเราจะเอาของเราไป
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอันเนี้ยเป็นไปไม่ได้มาถึง
อืม
session หลังๆแล้วค่ะก็อยากให้พี่บาสพูดส่งท้ายแล้วกันนะว่าสำหรับน้องๆที่แบบอยากเข้ามาทำงานในสายอีเวนต์อยู่เขาต้องเจอกับความท้าทายแล้วก็ต้องปรับตัวในการทำงานกับอุตสาหกรรมอีเวนต์ยังไงบ้าง
อย่างแรกผมว่าเจอท้าทายอ่ะที่ต้องบอกตัวว่าเจอแน่ๆต้องเตรียมตัวรับมือดีกว่าอย่าเตรียมเออต้องเตรียมตัวรับมือให้ดีแล้วก็ต้องสู้กับมันแต่ว่ามันต้องเพิ่มนิดนึงว่าสู้ยังไงหรือจะทำยังไงจะเข้าวงการอีเวนต์จะทำอะไรอ่ะต้องตอบให้ได้มากกว่าเดิมแล้วล่ะเมื่อก่อนคงแบบอยากเอ้ยอยากทำอีเวนต์แล้วก็แค่นั้นเดี๋ยวนี้คง
เตรียมใจไว้เลย
กว้าง
ต้องเพิ่มว่าอยากทำอีเวนต์ด้านไหน อยากทำอะไรในอีเวนต์อยากทำ creative creative มันก็มีหลายแบบอีกครีเอทีฟคอนเสิร์ตครีเอทีฟงาน exhibition คิดให้มันลึกไปเรื่อยๆ
สายไหนอืม
ให้มันละเอียดว่าฉันจะทำอีเวนต์เนี่ยฉันจะทำอะไรในนั้นไอ้นี่คือต่างหากต้องคุณต้องเพิ่มกว่าเดิมอะถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำแบบนี้ เพราะว่าไม่ไม่สามารถที่แบบเฮ้ยคุณวันนี้คุณมีโอกาสรออยู่เยอะเหมือนเมื่อก่อนคือวันนี้มันหวานไม่ได้เลยทุกทุกองค์กรในการจะจ้างพนักงานมาหนึ่งคนนะต้องแม่นมากๆว่าเขาคนนั้นนะ expert ด้านไหนอะหรือถ้ายังไม่ expert ด้านไหนคืออยากจะใช้เขายังไงอะคุณต้องทำให้คนอื่นรู้ได้ว่าเฮ้ยคุณใช้ตรงนี้ของฉันได้นะและฉันมาช่วยตรงนี้ของคุณได้ผมว่าตรงนี้ต่างหากคือสิ่งที่น่าจะต้องศึกษาและต้องแบบต้องต้องลองทำกันไปเรื่อยๆอ่ะเพราะต่อให้มันหมดโควิด skill นี้มันก็ยังติดตัวไป สมมติว่าจะทำงานให้ลูกค้าหนึ่งเจ้าอ่ะมันก็เหมือนเป็นสมมติหนึ่งคนที่ไปจ้างสมัครสมัครงานเขามันก็ต้องรู้ว่าเขาขาดเหลืออะไรเราช่วยอะไรเขาได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าวันนี้มันไม่ใช่บอกว่าโควิดแล้วเราต้องทำนี้เพิ่มนะคือจริงๆแล้วเราต้องทำนี้อยู่แล้วแต่แค่โควิดมันแค่ต้องต้องโฟกัสมันดีๆอะครับผมว่าตรงนี้เป็นเป็น
อืม
people skill ที่แบบอยากให้ลองต้องเพิ่มแล้วก็ต้องลองทำไปด้วยกันบาสเองก็ทำอยู่
เรียกว่าความรู้หรือว่าประสบการณ์เนี่ยจะรู้เผินๆไม่ได้แล้วเนาะเราต้องทำการบ้านมาอีก step หนึ่งต้องแม่นแล้วก็มี
ต้องแม่นต้องแม่นใช่
detail เชิงลึกจริงๆ
ใช่ครับ ก็อาจจะทำให้คือตอนนี้เราไม่สามารถที่จะมามั่วๆได้เหมือนเมื่อก่อนเมื่อเมื่อก่อนมั่วพลาดก็อาจจะแบบให้คุณให้โอกาสเดี๋ยวนี้มันพลาดน้อยโอกาสพลาดมันน้อยมากเลยนะ เพราะว่าด้วยเวลามันจำกัดแต่ละบริษัทตอนนี้ก็วิ่งวิ่งอยู่กับเรื่อง cash flow วิ่งกับเรื่องหารายได้ที่มันน้อยลงกว่าเดิมอะมันก็จำเป็นมากๆครับ
ค่ะ ก็ปีนี้จริงๆ คือเป็นปีที่เรียกว่าท้าทายมากๆเลยสำหรับคนทำงานสายอีเวนต์ แต่ว่าเท่าที่เราฟังพี่บาสมาเนี่ย คือจริงๆแล้วน้องๆ หรือว่าคุณผู้ฟังที่ฟังรายการของเราอยู่ค่ะ อยากจะมาทำงานสายอีเวนต์เนี่ย คือมันมีโอกาสอยู่เสมอ ยังไงก็ลองไปเติมเต็มเนาะ
ใช่ ก็อย่าปิดกั้นตัวเองก็
แล้วก็
หาโอกาสหาหนทางใหม่ๆ up skill ตัวเองให้ได้ว่ายังไงเราจะโดดเด่นในสายงานนี้เนาะ
อืม ใช่ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่บาสมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับผ
ะ
ะ
ม